ชแวงสวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเล่าเรื่องการศึกษาต่อและการประกอบอาชีพเหมือนเดิมเลยนะครับ ซึ่งจะเป็นเรื่องอัปเดตให้นักเรียนฟังนั่นเองนะครับ วันนี้คุณครูขอเล่าเรื่องวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีราชบุรีนะครับ ซึ่งโรงเรียนเราก็ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่พอดีนะครับ ซึ่งเด็กที่จะเข้าได้นะครับ จะต้องเป็นสายวิทย์คณิตนะครับ เหตุผลเพราะมันจะมีหน่วยกิตนั่นเองนะครับ ดังนั้นนักเรียนคนใดที่สนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมต้นนะครับ หรือการเลือกการศึกษาต่อนะครับ ที่มีเป้ามุ่งเน้นที่อยากจะมีความฝันเป็นพยาบาลนะครับ นักเรียนก็ควรจะเลือกสายให้ถูกต้องนะครับ และอันนี้วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องโควต้าที่คุณครูไปดูงานมานะครับ ก็จะเป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับ ทั้งนักเรียนทั้งเพื่อนครูแล้วก็ผู้ที่สนใจนั่นเองนะครับ เอาละครับเรามาเริ่มกันเลยเนาะ อันนี้เป็นเว็บไซต์นะครับ วิทยาลัยบรมราชชนนีนะครับ ซึ่งต่อไปนักเรียนจะต้องเข้าบ่อยๆนะครับ ในเรื่องของโควต้าต้องติดตามเองด้วยนะครับ ติดตามข่าวสารได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท บี ซี เอ็น อาร์ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ ซึ่งคงต้องรอนิดนึงนะครับ ขณะนี้ยังไม่มีการประกาศโควต้าการรับสมัครที่เป็นทางการ แต่ว่าเงื่อนไขที่เราไปดูงานมานะครับ ก็จะมาเล่าให้ฟังประมาณนี้ครับหนึ่งครับ คุณสมบัติของผู้เข้ารับสมัครนะครับ ก็คือหนึ่งครับ จะต้องอมีรายวิชานะครับ เพิ่มเติมและพื้นฐานรวมกันในกลุ่มสาระประมาณนี้เลยครับหนึ่งครับ วิทยาศาสตร์ไม่น้อยกว่า ยี่สิบสอง หน่วยกิต นี่ไงครับ คือเหตุผลว่านักเรียนจะต้องเรียนสายวิทย์นะครับสอง Mathematics ครับ คณิตศาสตร์ไม่น้อยกว่า สิบสอง หน่วยกิต นี่ก็ต้องสายวิทย์เหมือนกันเห็นไหมครับสามครับ อันนี้เน้นเลยนะครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ เน้นที่อังกฤษครับ ไม่ใช่ภาษาต่างประเทศ ดังนั้นภาษาจีนเกาหลี บาลีไม่เกี่ยวนะครับ เอาอังกฤษอย่างเดียวนะครับ ไม่น้อยกว่า เก้า หน่วยกิตนะครับ เขาเขียนเลยว่าโปรดตรวจสอบหน่วยกิตตลอดหลักสูตรของท่านว่าครบหรือไม่ ถ้าไม่ครบอดนะครับลูกเนาะ อ่ะต่อครับ การรับตรงนะครับมีทั้งหมด สาม รอบครับ มีรอบตรงพื้นที่ รอบ admission แล้วก็รอบรับตรงอิสระ ซึ่งเป็นรอบเก็บตกนั่นเองเนาะ ซึ่งคุณไม่แนะนำเลยนะครับ อ่า ดังนั้นถ้าเราเป็นเด็กในเขตพื้นที่ครูแนะนำให้ใช้เรื่องที่หนึ่งนะครับ การรับตรงในเขตพื้นที่ ซึ่งเขาจะเขียนว่า หนึ่งครับสำหรับบุคคลที่กำลังศึกษาอยู่ชั้นม หก วงเล็บทับหนึ่งหรือห้องวิทย์นั่นเองนะครับ ลงทะเบียนสมัครผ่าน เอช ที ที พี นะครับ แล้วก็ดูเลย admission pi dot in dot th ตามข่าวเองนะครับ ตามภูมิลำเนาของผู้สมัครครับ ราชบุรีหรือสมุทรสาคร เปิดรับสมัครตอนนี้ยังไม่แจ้งนะครับ นักเรียนต้องเข้าเว็บไซต์เช็คบ่อยๆนะลูก อาร์ จี พี เอ เอ็กซ์ นะครับ เกรดเฉลี่ย ห้า ภาคไม่น้อยกว่า สองจุดห้า เห็นไหมครับว่าโครงสร้างประชากรพีระมิดนะครับกำลังจะเริ่มแก่ตัวลงนะครับ ดังนั้นเขาต้องการพยาบาลค่อนข้างมาก เกรดเฉลี่ยก็จะลดลงนิดนึงนะครับ แต่ก็ต้องรักษาความตั้งใจของตัวเองด้วยนะครับ ไม่งั้นถ้าเรียนไม่ไหวโดน retire นะครับ นอกจากเสียตังค์เสียเวลาแล้วยังเสียความรู้สึกด้วยนะครับ ต่อครับ จี พี เอ ครับ เกรดเฉลี่ยกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และอังกฤษทุกหน่วยที่เมื่อสักครู่บอกนะครับ หน่วยกิตนะครับ เฉลี่ยแล้วไม่ต่ำกว่า สองจุดห้า นั่นเองนะครับ อ่าต่อครับลูกการรับตรงเขตพื้นที่ครับรับนักเรียนที่กำลังศึกษาอยู่นะครับในม ห้า ตามภูมิภูมิลำเนานะครับราชบุรีสมุทรสาครนั่นเองนะครับเราเป็นโรงเรียนในเขตเนาะ การรับแบบ admission ครับต้องใช้ จี แพ็ค นะครับ จี พี เอ เอ็กซ์ เนาะร้อยละยี่สิบครับ โอ เน็ต เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเป็นเหตุผลที่ม.ปลายยังสอบ โอ เน็ต ในรอบนี้ทั้งที่มีโควิดนั่นเองนะครับอ่าต่อเลยนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับก็มีจะมี แกด ร้อยละยี่สิบ มี แพท สอง ดังนั้นถ้านักเรียนจะสอบเข้าด้วยระบบทาง admission นักเรียนต้องสอบวิชาเหล่านี้ให้ครบด้วยนะครับอ่ะต่อครับ admission นะครับผ่านโควต้าในเขตเสร็จปั๊บนักเรียนต้องเปิดรับสมัครประมาณช่วงเดือนเมษายนนะครับซึ่งเราก็ต้องไปดู timing อีกนิดนึงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับต้องดูในเว็บไซต์เหตุผลเพราะโควิดกำลังมานะครับความตายกำลังจะมาแบบแพ็กเกจแตะใครตายเลยเนาะเหมือนหนึ่งวิ่งไล่แปะเลยนะครับอ่ะต่อนะครับการรับตรงโควต้าอิสระครับจะเป็นการ เลือกโดยไม่จำกัดภูมิลำเนาแต่อันนี้เป็นสิ่งที่ครูไม่เชียร์แล้วนะครับเพราะว่ามันหมิ่นเหม่ถ้ามันเต็มโควต้านี้ก็จะไม่มีเช่นกันนะครับอ่ะอันนี้คือเว็บเพจนะครับที่นักเรียนจะติดตามได้นะครับซึ่งเราก็ต้องไปติดตามด้วยนะครับ เอช ที ที พี ตัวนี้นะครับอย่าลืมเนาะดูแลตัวเองนะครับรักษาสิทธิ์รักษาความชอบเลือกสายการศึกษาให้ถูกต้องนะครับเพื่อการประกอบอาชีพที่ตนเองฝันแต่ไม่มีอาชีพไหนสบายนะครับทุกอาชีพนี้มีความเหนื่อยยากมีความเสียสละอยู่ในทุกอาชีพอยู่แล้วนะครับนักเรียนก็ดูให้มันตรงตัวเองนะครับอันนี้เป็น ในเรื่องของโบชัวนะครับซึ่งครูลองอ่านดูแล้วมันก็ ไม่ได้มีสตอรี่อะไรที่น่าสนใจอะไรมากมายนะครับก็เป็นเพียงโบชัวที่ใช้ในการประชาสัมพันธ์รูปแบบซึ่งนักเรียนสามารถตรวจสอบได้ง่ายๆนะครับโดยการไปดูที่ ในเรื่องของหน้าเว็บเพจนะครับซึ่งเราจะเห็นแล้วนะครับว่ามันก็จะมีสิ่งที่นักเรียนต้องติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนใดๆนะครับสถานที่นะครับวิทยาลัยการเรียนการสอนนะครับต่างๆเหล่านี้นักเรียนสามารถติดตามได้นะครับแล้วก็ต้องติดตามด้วยในผู้ที่สนใจนะครับสำหรับวันนี้ประชาสัมพันธ์เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีข้อคำถามอะไรนะครับอาจจะเป็นการเก็บคะแนนเล็กน้อยนะครับในเรื่องของหน่วยใดๆก็อย่าลืมไปตอบด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ